เนี่ยได้คิวละ ไม่มี flick นะตัวเนี้ย เอาโดดไปแล้วตายเดี๋ยวบรึม มิตซี่สาขา2สวัสดีทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเพจมารุช็อปเติมคูปอง ROV เพียงใช้ Open ID หรือเติมผ่านระบบ Passmail ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้องมารุช็อปติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ อย่าลืมถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และร้านมารุช็อปจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเพจเปิดมานานกว่า 3 ปี ผู้ติดตาม 150,000 ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เกมนี้จะเป็นการ solo rank นะครับ เป็นการ solo rank ใน rank ที่ 90 ดาวในการเล่น Raz เพราะว่าผมเคยเล่น Raz ไว้ล่าสุดเมื่อ rank ประมาณ 30อ้าวไม่ใช่ rank ประมาณ 80 87 86 หรือ 88 ป่ะ ลืม แต่ว่านี้เราเข้าสู่ 90 ดาวแล้วนะครับ ถ้าชนะเกมนี้ผมก็จะเป็น 91 ดาว แต่นี่ก็คือเป็นการโซโล่นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่ได้โซโล่ตลอดนะ แต่ จะเป็นการ กด 2 นะครับ มันก็ feel กับโซโล่ลุ้นนะว่าอีก 3 คนจะตึงหรือไม่ตึง <laughs> รอทีมนะรวบมา ชิฟให้เดินตาม roam นะครับ ตอนเรากดโซโล่ผมก็แนะนำให้เดินตาม roam ถ้า roam เดินดีเดินเป็นพาเดินนะ ถ้าเขาไม่พาเดินก็อย่าไปเดินตาม เนี่ยได้คิวละ ขอเป็น skill 2นะทาร่าไม่มีโดดนี้ อันนี้เดินเล่นเลยนะเล่นตามเพื่อนนะ เขาไม่มี flick นะตัวเนี้ย มันทิ้งเอาไว้ตรงนี้ ทาร่าเกิดอลิสเกิด เอาโดดไปแล้วตายเดี๋ยว ใครมี buff กบมี buff กบได้ buff แดงมาแต่ผมว่าเริ่มเยอะนะ ชิบหายละชิบหายละเนี่ย ตายไหมตายโดนเรียวมาดัก ผมจะโดนแท็บตายไหมผมจะโดน เอ้าฟิกโอ้ <laughs> ฟิกแทบไม่โดน โอ้จะบ้า <laughs> จากตะกี้มันต้องโดนแล้วไหมอ่ะโอ้ลาด เห็นไหมครับเนี่ยคือถ้า roam เดินเป็นเดินดีแล้วก็ เราเล่นมวยแล้วเดินตาม roam อ่ะมันจะเล่นง่ายมากเลยนะครับ ตัวมันคิวง่ายมากนะ แต่ก็ต้องบอกอีกทีว่า เดินตาม roam มานะ
More to being a hero than just superpowers.
โอ้โอเค ขึ้นเจาะเวทเล็กเลยนะครับ บรึม
Triple kill! An ally has been defeated.
เป็นการโซโล่ที่ไม่เหมือนโซโล่อะ <laughs> เหมือนมากับกบอะ <laughs> เหมือนมากับกิ้งก่าตอนนี้เหมือนแบบว่าคอกันสองคนอะ แต่เป็นการแบบโซโล่ที่รู้ใจกัน ก็เดินตามไปนะครับเคลียร์เสร็จเดินเคลียร์เดินเคลียร์เดินเลย ผมบอกเลยว่าลาดคู่กับกบเนี่ยเป็นอะไรที่ combo กันดีมากๆนะครับ
Lions are not
An enemy has been defeated.
คือผมอาจจะเรียกกบนะจริงๆมันเป็นกิ้งก่าแหละแต่ผมขออนุญาตเรียกกบนะผมเผื่อบางคนแบบขัดหูขัดตาเอ้ยมันกิ้งก่าไม่ใช่หรอไปเรียกกบทำไม <laughs> เฮ้ยไม่มี flicker เพื่อน ไม่มีงัดด้วยโอ้ย <laughs> ไม่น่าตามอ่ะไม่น่าเข้าเลย <laughs> มันไม่มีงัดอะครับเพื่อนรูปสวยนะแต่ว่าถ้าเรามีงัดอะเราอาจจะได้ kill ไงเราอาจจะได้ combo ต่อ แต่ว่าเราไม่มี combo อะไรที่มันจะต่อกับ ulti เราได้ตะกี้เนี่ย คือถ้า ulti ปุ๊บมันก็คือดันเข้าป้อมลึกกว่าเดิมอะ
Turning.
เดี๋ยวให้เลียวม้าไปกันกลางเราขึ้นไปกันบนนะครับเพราะว่าเลียวม้าจะมาไม่ทันบน แต่ว่าเลียวม้าไปคันคางทันนะกูจะพูดไม่ชัด
I could have been a middleweight champion.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แค่นี้ครับ คือเราแบบ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันไหนที่เราเดินไปเคลียร์ได้เราก็ไปเคลียร์อันไหนที่ปล่อยให้เพื่อนไปเคลียร์ได้เพื่อนตายแล้วนะโหเรียบร้อย ป่าอย่าตายนะเฮ้ย ทาร่านี้ผมไม่ออกตัดเลือดนะผมไม่รู้ว่าเรียวม้าจะออกหรือเปล่าแต่ว่ามันมีแค่ตัวเดียวซึ่งผมจะ เดินเกมล้วงอย่างเดียวนะเกมนี้ ว่าทีมเขาบางมากถึกก็แค่ลิสตัวเดียว อ้อยถึกก็แค่ทาร่าตัวเดียว <laughs> ลิส โอ้ยอลิเตอร์มันขัดกิ้งก่าได้ดีจังวะ มันคุมกำเนิดรวบเลยเนี่ยอลิเตอร์
Soon,
เดินมาเล่นเลยนะครับ
lions are not vegetarian.
ผมยังไม่เข้านะ ใช้กิ้งก่ามาโดนคุมกำเนิด
ไม้ด้วย
อันนี้ผมจะไม่ขึ้นตามโลมนะผมจะลงไปเล่นล่าง เพราะว่า <laughs> ทาร่ามันเริ่มคิวยาก
ถูกโจมตี
เฮ้ย เป็นจูคิงว่ะ เดินโค่นไปเลย คุณจะไปดักว่ะแต่ว่าโอ้โหเชียรีบอยู่ตัวเดียวอะ
Defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
โอเค
An ally has been defeated.
บนโดนว่ะโอ้ว่ะมันเป็นนักบอลนะนักบอลแม่งยังตึงนะ <laughs> นักบอลมันตึงจริงเนี่ยนักบอลคนนี้เนี่ย เมสซี่ปะเนี่ย เมสซี่สาขา2
Defeated an enemy.
แต่ตัวลาดอะรูปร่างผิวสีผิวทรงผมเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบว่าพวกตัวเก่งๆนะอนิเมะอะ <laughs> แบบว่าแม่งโผล่มามันจะดูเท่ๆอะใช่ไหม รูปร่างทรงมันเนี่ยทรงผมสีผิวอะ ตัวเก่งๆนะอนิเมะเนี่ยแม่งชอบออกมาทรงเนี่ย แบบเบอร์10 striker ไง super striker striker คือศูนย์หน้าสำหรับคนที่ไม่ดูบอลนะครับอาจจะไม่รู้ว่า striker คืออะไร <laughs> striker ST คือหน้าเป้านะครับทุกคนนะ กองหน้าตัวเป้า แต่ถ้าเป็นนะCF ก็จะเป็นหน้าต่ำนะครับ ST จะเป็นหน้าสูง <laughs> โอ้ยเรียบร้อยแล้วเรากลับ โอ้ยทำไมทีมเราแข่งจังวะ ผม ตะกี้สองจิตสองใจว่ะ ตะกี้คือไม่รู้ไงว่าอเลเตอร์มันล็อกหรือยังเผลอไปแป๊บนึง กลับไปก็โดน นี่ไง ผลไม้เยอะจัดโอ้เรียบร้อยกิ้งก่า ผมไม่มีอันตีว่ะ โอ้อันตีอีกนิดเดียวเอง คือผมถ้ามีอันตีจะเข้าให้อยู่นะ คือเลือดผมเต็มไงถ้าผมคอมโบหมดนี่น่าจะได้คิวอยู่ละ งานตีฟิกจังวะ ขอสักตัวหนึ่ง เอาแบบไม่ทันตั้งตัวนะเดี๋ยวมันได้แบบว่าเดี๋ยวมันรอด มันล็อกขังขึงขึง บุ้ม12 คิวโล <laughs> 13 คิว สกอร์รวม18นี่ผมมีส่วนร่วมไปแล้ว16ตัว นี่จะถึง20ตัวปะเนี่ยนี่ถ้าถึง20ตัวนี้คอนเทนต์เลยนะ <laughs> แบบว่าเอา assist กับ kill มารวมกันไง20ตัว เฮ้ยอาจจะมีสิทธิ์มั้ง ถ้าผมเข้า fight ทุก fight อะ โอ้มันไม่ตาย โป๊กไปนะครับ ได้เดียเรียมละ
Let me show you what MVP means.
ลูกบอลมันจะพุ่งไปหาคุณ แต่ว่าจริงๆอะทีมตรงข้ามเขามีตัวบังแบบนี้แล้วเขาชอบเดินออกันแบบเนี้ยถ้ามันมี ulti flicker ให้เรา ulti flicker เข้าไปนะแต่ว่าถ้าในกรณีที่มันมีอเลเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่า มันล็อกเราเราก็ทำอะไรไม่ได้อะ
Fully charged.
แล้วผมเคยโดนจังหวะแบบนี้เหมือนกันนะ ผมเคยโดนจังหวะแบบนี้เหมือนกันนะก็คือแบบพุ่งเข้าไปแม่งอย่างสวยแล้วเลเตอร์แม่งล็อกนะ เกิดเลเตอร์มันไม่ได้อยู่แนวหน้ามันไปอยู่หลังๆอ่ะแล้วมันไม่ได้โดนแบบผม combo ไง อันนั้นน่ะ <laughs> มัน เอฟเฟกต์ Boomstick มันทำงาน อุ้ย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 คิดว่ามันไปแหละ คือผมรู้สึกว่า Raz ใน patch เนี่ยมันก็ รู้สึกว่าเล่นง่ายกว่า patch ก่อนแล้วนะรู้สึกว่าตัวมันโอเคกว่า patch ก่อน ขึ้นมานิดหน่อย <laughs> ขึ้นมานิดหน่อย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill.
เหลืออีกตั้ง2ตัว
Tower.
ผมจะมีส่วนร่วมไหมเนี่ย มันจะจบก่อนไหม ตัวเดียวเอง เอาอลิสก่อนได้ไหมเพื่อน20ตัวเลยอะมันเดินครับบอมอะ <laughs> คุมกำเนิดแบบ 100% โอเคครับก็เป็นการ solo rank ใน rank 90 ดาวนะครับในการเล่น Raz ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่สำหรับฮีโร่ตัวนี้ใน rank 90 ดาวก็เปลี่ยนละ นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอเกมหน้านะครับเกมนี้ผมขอลาไปเท่านี้ก็จะเห็นคลิปเก่าๆผมหน่อยนะแบบ 70-80 ดาวที่เอามาอัพนะแต่ก็เวลาไม่ได้ห่างกันมาก นะเวลาก็ใกล้เคียงกันไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์แต่ว่าผมขออนุญาตลงย้อนหน่อยนะเพราะมันมีหลายฮีโร่ที่ผมอยากจะลงไง โอเคครับเจอกันฮะ damage ก็เยอะอยู่นะเนี่ย